ສະບາຍດີ สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ทุกคนน้องดรีมสิไปโฮงຮຽນ ແລ້ວບັດເລີກຈາກໂຮງຮຽນແລ້ວນ້ອງດຣີມຄ່ອຍຊິໄປເອົາໝາກມ່ວງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຕອນສວຍແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນ. ຊັ້ນກໍອັນດຽວຊິໄປເອົາໝາກມ່ວງ ນ້ອງດຣີມຊິຖ່າຍເນາະ ເພາະວ່າລຸງເພິ່ນຊິມາແຕ່ວຽງ ແລ້ວເພິ່ນຊິເອົາແຕ່ເຮືອນເພິ່ນແຫຼະມາໃຫ້ນ້ອງດຣີມເນາະ. ຊິເປັນໝາກມ່ວງແບບລັກສະນະໃດ ຫຼືວ່າແຊບຊິອີ່ຫຍັງກໍໄປຕິດຕາມຊົມຄລິບກັນເລີຍທຸກຄົນ ໄປ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍອັນຊິໄປເອົາເຄື່ອງ ຄຸນລຸງມາແຕ່ວຽງຈັນນະແມ່ເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາມາແວ່ໃຫ້ ແຕ່ເພິ່ນຊິບໍ່ໄດ້ນອນຄ້າງນຳເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າຫຍັງຢູ່ ເພິ່ນຈະໄປໄຊສົມບູນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຊິໄປໄຊສົມບູນ ເພິ່ນກໍແວ່
ໄປວຽກຢູ່ໄຊສົມບູນ ລະຄັນວ່າຄ່ຳແລ້ວເພິ່ນຊິແວ່ນອນ ແລ້ວເພິ່ນຄັນບໍ່ຄ່ຳແລ້ວເພິ່ນກໍໂທມາໃຫ້ເຮົາອອກໄປເອົາເຄື່ອງ ຈັກຊິແມ່ນອີ່ຫຍັງ.
ບໍ່ຮູ້ເດ້ເນາະ ເປັນຫຍັງ.
ເອື້ອຍໂທມາເນາະ ວ່າພີ່ສາວແມ່ນ້ອງດຣີມໂທມາບອກ
ວ່າໄປຮັບເອົາຢູ່ບ່ອນໃດລະ? ໄປຮັບເອົາ
ຢູ່ອັນແຍກປ້ຳນ້ຳມັນເດ້.
ອໍ ແຍກປ້ຳນ້ຳມັນ. ແຖວນີ້ຕົວະ.
ແຍກນະ.
ອໍ
ແຍກກັນຕົວປ້ຳນ້ຳມັນ ແຕ່ວ່າປ້ຳນ້ຳມັນປິດໝົດແລ້ວທຸກເອີຍ ບ້ານແມ່ດີບໍ່ມີນ້ຳມັນຈະໃສ່ລົດແລ້ວ.
ແມ່ນ ທຸກຄົນ ບໍ່ມີນ້ຳມັນຊິໃສ່ແລ້ວ.
ປິດໝົດ ເພາະວ່າເພິ່ນແຈ້ງການຈະຂຶ້ນນ້ຳມັນເດ້ ປິດອີກ.
ຂຶ້ນເລື້ອຍໆ.
ໃຄແຕ່ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສຸກເນາະ.
ໂດຍ.
ເດ້ໆ ລົດເພິ່ນປິດ.
ເນຍ
ແມ່ນລະ.
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ຢືມລົດຈັກກໍອອກມາໂຮງຮຽນນີ້.
ໃສ່ເປົາ
ນອນແນ່ນອນ ທີ່ຂ້າຈັບແນ່ນອນທີ່
ທີ່ບໍ່ໄດ້ຮຽນທີ່
ນີ້ເດ້ຄັບ
ແລ້ວວຽກເຮົາຂັບນີ້ແຫຼະ.
ຕັ້ງປ້ຳນີ້ຫວາ?
ເອີ ປ້ຳ
ວ່າອັນຄ່ຳບໍ່ ມື້ນັ້ນວ່າແວ່ເດ້.
ເອີ
ນີ້ທຸກຄົນ ລຸງ
ທີ່ວ່າຊິແວ່ນອນ ນີ້ເປັນແມ່ນໂຊຟາເຮືອນເຈົ້າຊິແວ່ນອນວ່າຊັ້ນ. ແວ່ບໍ່? ເອົາໄປກັບທີ່ມື້ນີ້.
ມ່ວງແລ້ວກັນໄດ
ແຕ່ມື້ແວ່ຄັນຄ່ຳບໍ່ແວ່ກ່ອນ.
ຮະ? ບໍ່ ເພິ່ນຊິໄປແຂ່ງເພັດສົມບູນ ເພິ່ນຊິໄປແຂ່ງເພັດສົມບູນ.
ການ
ເອົາດຽວນີ້ໝົດປ້ຳນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນ
ປິດເລີຍ.
ໝົດເລີຍ.
อีแล้วมือน้ำมันขึ้นเนาะ
โอ้
นี่น้ำมันขึ้น แล้วที่พูดกับไอ้ที่เดียดอยู่
ใส่มาเต็มแล้วนี่
บ่เต็มแล้วว่าจะไปใส่อยู่เพิ่ม
มันบ่ได้นอนเฝ้ารถ
ค่าน้ำมันมัน
ที่เมืองเขาไม่ปิดแต่บ่ว่าอยู่บ่อื่นเขาสิเปิดบ่
ปิด
ตั้งอยู่แต่เคยขึ้นบุญนะ
บ้าน กายห้วยน้ำเย็นบ้านห้วยน้ำเย็น
มันเห็นทางนี้
บ้านอยู่กับหายบ้านพาที่อยู่กับ ผานกกก ผานกกุ๊ก บ้านพานกกุ๊ก
เมืองอนุวงศ์ เมือง
กายที่ใหญ่ บ้านพานกกุ๊กยักษ์อยู่ไหน ไปทีเดียวได้ตามที่
โอ้ ตายเขาช่วงนี้นะ
ตามมีทีเอส
หา
เย้
แล้วโทรบอกเด้อมาเด้อมาเที่ยวเมือง
แล้วก็
เย้เราจะไปแกะเบิ่งเนาะสิว่าสิมีอย่างทุกคน นักบ่แม่
นักเลย
นัก
มันอีอย่างนี้นะพิจารณาเอา
ใจได้อลุง
ใจร้ายขนาดเป็นอะไรขั้นค่ะครับคันยันขั้นก็แน่นอนเด้อแน่นอน เออมาดู
เย้ไป แม่บ่พาลูกไปใช้เคสเลยวะ
โอ้มันบ่มี
เอามันเดิน
รถจักรค่ะใส่เก่า ก็ใส่ที่มันไม่ได้
กลาง อุ้ยตก <laughs> เออแม่นักเห็นแม่วิ่งอย่างว่าอยู่ถุงนี่นะอึดเอาเอาดึงดึงดึงไว้ไว้
มักม่วงมาเลยนะไปงานแล้วมักม่วง
สิมีมักม่วงหรือว่าหมากอย่างบ่ฮู้ทุกคน บ่ตอนนี้ทุกคนกำลังสิกลับเนาะ พอดีได้เครื่องมาละลุงก็สิไปพูดหน่อยเนาะแม่เนาะ ไปเรียก แล้วก็สิกลับเฮือน ทุกคนเดี๋ยวไปฮอดเฮือนแล้วสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าสิมีอย่างใดเนาะตอนนี้ก็ขอเดินทางกลับบ้านกันนะคะ มื้อนี้น้องดิบเกาผมเลยว่าฮ้อน นี่ทุกคน ทั้งหน่อยดิบทั้งหน่อยสุกหน่อยสุกหน่อยนึงเนาะหน่อยดิบหลาย
โอ้ยซุกเราไล่ให้แล้วแต่ว่าเขาแบ่งให้อัน แบ่งให้คู่น้องดีกระทงจงอย่างหนึง
เนาะ
แล้วก็เอาให้ซอแม่น้องปานทงหนึง
ให้ครู
ให้เสาคู่หั่นนี่แม่ให้เสาคู่ทงหนึงเด้
ทุกคนได้
บ่เห็น
<laughs> น้องดีสกปรกมากเลย
ทุกคน
อุ้ยตกใจหมด
ได้เอาไปกินส้ม เดี๋ยวมันเฮิมนะได้นี่ นะปะบ่มไว้กับ
กินน้ำน้องดีบ่
สุกเลย
ว่ามันสิเฮียเจดีมีนะ
อุ้ยอันนี้เนา
ไม่ได้นะเธอ
ทุกคนเนา
โอ้
นี่ทุกคน
เอาแก้นไว้กาได้เลยเอาแก้นไว้ปลูก
มันเนาลงได้สิ
แซ่บ
โดย
ออก
มะม่วงอันนี้นะ มะม่วงอันนี้ทราบฤดูอ่ะ
สารมาดูที่
สี่ฤดูห้าฤดู
เบิ่งดีจึกเสือ
มันทราบฤดู
บางทีก็แม่นมักม่วงอันนั้นก็ มันเอามักม่วงสามฤดู
ต้นหนาเงินเพิ่นตัวสามฤดู
เนาะ มันละ เป็นกินตลอด
ทางหน้าว่าหรือว่าทางล่างหันว่านะ
ทั้งหน้าทั้งหน้า
เพิ่นทางหน้าซะวะนี่
โอ้ย
เอ๊ะว่าของเราปลูกสองกกหันสามฤดูซั่นครับเป็นแต่ฤดูเดียวแล้วก็บ่เป็นบ่ได้กินได้กินช่องมาก
แล้วก็เพื่อนเอิ้นว่าเนี่ยแล้วก็เขียวเสวยเนาะ
นั่นแหละ
อืม เก็บไปพวกมัน
เออปีนี้ก็บ่เห็นเป็นอ่ะแม่
เนาะ
ฮะ
ปีนี้บ่เห็นเป็น
เป็นบ่จับล้นหมดนะ
กระเบื้อง ตัวนี้ทุกคนมีแต่หน่วยเดียวเป็นเลย
เป็นแต่ว่าล้นหมด เป็นดอกหลายแต่บ่จับจากหน่วยเลยปีนี้
แม่ทุกคนตอนนั้นอยู่ทางหลัง
บ่เข้าใจ
น้องดิม
ไหนยังพี่แม่
ฮะ
นี่หรอ
นำมาอีก
กินส้มส้ม
ให้อยู่ใกล้แม่ได้ไหมย่านแม่วะ
เย้
กินส้ม
ยัน
เออ
ส้มได้นี่เนาะ
แม่
ใจน้องด้าและม่วงส้มกินส้มนี่
ทุกคน แต่ว่าพี่แจมม่วงสุกแน่
เนาะ อ้อ
นี่ทุกคนวิ่งในนี้ปอกง่าย
มาพี่
นี่มันเพิ่มแล้วนะ
วิเนา
อย่าเขา
อยู่นี่ก็นั่นแหละสาม
อยู่เหือนเพื่อนคือจะเป็นหลายหรอก
หลายแล้วมึง
เป็นล้างปีนี้บ่หลายอ้าวคือไปนอนแสลงแง่ง
เมื่อไหร่วันนี้ให้หาสุพี
เพิ่นว่าปีนี้บ่หลายปีกายแห้งหลายก็นี่ว่าซั่นปีกายแห้งได้คายเพิ่นว่า
ปลา
ขายอยู่สันอยู่เวียงเห็นไหม
ขายพุ่นนะ
อยู่เวียงก็มีคนซื้ออยู่เนาะ
ซื้อเทพุ่นหนึ่งซื้อ
เพื่อนผู้เดียวก็ปลูก
ได้กินด้วยบ้านบ่
แซ่บ
ของม่วงอย่างของอันบ่เป็นม่วงองนกเลยเนาะ
หวานก็ยิน
อ้าวแม่กินได้เฮิม ส้ม
แซ่บหน่อยนี่กะ
เป็นกินยังนะ
อ๋อเดี๋ยวว่าปะอยู่นอกอีอันนี้
แม่ชอบเอามันตก
ดีที่เออไม่เท่าเลย มันสิปอกกินโซ่ ฮ้อนเอาคนเอ้ยอากาศฮ้อนขนาดเลย
แม่น
บ่มีเครื่องปั้นนะมาปั้นน้ำกิน
ปั้นอันนี้นี่วะ
เลย
ปั้นได้ปะ
เดี๋ยวสิบ่ได้น้ำก้อนคือเขาปั้นดอกไม้นี่
ได้
แต่ถ้าเวียนปั้นก็เอาเคี้ยวยำยำยำเอาค่ะ
มันบ่เย็น
ยำน้ำก้อนเลย
ยำยำยำแล้ว <laughs>
เครื่องปั้นน้ำอันเครื่องอหย่างเขาเอิ้นว่าปั้นน้ำแข็งใสนะ ปั้นปั้นปั้นกินน้ำแข็ง
ไม่ควรจะกินจริงเหรอ
มันเป็นในทั่วนี่แล้วมันเป็นลายแนวมีสองแนวที่บอกหน่วยนึงแนวยาวนั่นนี่ดาอันอยู่ทางหน้าบ้านอันนี้มันอยู่หลังบ้านแม่ว่า
เนาะ
ตัวอยู่หน้าบ้านถ้ามันจะเป็นหน่วยเอายาวๆของปอตัวหลังบ้านแล้วเป็นองค์รองโอ้ อะไรเนี่ย
ดีเจ็ดสิลูกกินเปือนหมด
ลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปล้างหน่อยพ่อไปพอดีพ่ออยู่ น้ำมากินนะแม่
ไอ้ดีนี่
สุกแล้วว่ะแม่สำนั้นนะ
แม่ แม่
ส้มบ่
แซ่บ ส้มหวาน มีรสชาติ
ไอ้ดีนี่กินเปื้อนเสือน
ส้มหวานปะ เอาดิเอาแม่ลูกศิษย์
อุ้ยแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บกันหมักม่วงสุกอีก
เนาะ
ตัวนี้แซ่บก่อน
ไอ้ดีกินเปื้อนน่ะ
พ่อไป
กินนะ
รีบล้างมือนะพ่อก่อนล้างมือล้างหน้าพ่อก่อนยังมาไหมเด้อ
แม่กินแน่
มือน่ากลัว
อย่าไปอย่าไป
โอ้ยอย่า อย่า อย่า ไปไปดิไอ้ ไอ้ดิเอาเอง
มือเปื้อนมือเปื้อนนี่
ไอ้ดิไปไป ไปหาไอ้พ่อไปล้างมือเลยพ่อไป อย่ามาจับแม่
เอาตาย ลุกขึ้นลุกขึ้นมาจับมือ
ทุกคนพวกแม่เวิร์ดมายอมพ่อยังได้ที่พ่อกินแล้วนี่
ไปล้างมือแม่ค่ะไป
เสียหน่วยนี่แม่หน่วยนี่ก็สุกกับแม่แม่วะมึงจับมึงไหมแม่
ไอ้นี่จะกินวะเอา
แม่ไม่ต้องจับมึงไหมฟังนี่ก็สุกว่ะแม่
จับ
แม่เอาหน่วยนุ่มๆว่ะ
บ่
มันนุ่มอ่ะ
อ้าวคือว่ามีหน่วยแข็ง
ๆ จับกินไม่จะไปล้างมือให้น้อง อย่า
แม่ลูกแม่
เอ้ยอย่านะ แล้วตื่นได้
โอ้โยโอ้โย
เอ้ยไปล้างมือกัน
อ้าวบัวสุก แม่หน่วยแบบไหนวะว่าหน่วยแข็งๆเลยวะ คือบ่มีหน่วยเลยอ่อน ว่าแต่ของแม่มันหน่วยพิเศษ หน่วยนี้ซะแข็งยา พอไม่พอกินมะม่วงนะแซ่บๆแหละ อย่าบีบหลายมันสิบุ้ม
วิธีปอกแบบทันสมัย ปอกปอกปอกใส่
เอาเลย
ใส่มือตัวเองเลย ปั๊ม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 
จะได้จับไหมเอ่ย
หึ
จะได้จับกล้องให้เอ่ย
ได้สมเนี่ยนี่
โอ้ยปอกแล้วเอาเลยเดี๋ยวมันสิเน่า มันบ่สุ่มหรอกนะ ปันสีเครื่องน้องด้าเลย
มาเด้อมากินมะม่วงมงดินมงดา ตกยากเลยเสียงมงดาเขาเป็นจะเสียง
ฮ่า ฮิว
บาดมือ
วันวันแม่บิจู
ทุกคน มีดบาดมือน้องดาหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ ความแข็ง อำนาจ
ຂົນໃຫຍ່ກວ່າໜ້ານ້ອງດ້າອີກ. ດ້າຂອງເອື້ອຍໃຫຍ່ກວ່າຂອງດ້າອີກດ້າ. ແຊບບໍ່?
ແ
ມ່ນອີ່ຫຍັງ? ຫວານ.
ສົ້ມ.
ແນວຄົນລະອັນເນາະ. ມີດໃຫ້ດູໄປນະ.
ສົ້ມ. ເອີ ຊີມແມ່ໄອດີມ.
ບໍ່
ຖືວ່າຫວານ.
ອ້າວ
ທຸກຄົນເດີ ໝາກມ່ວງມາແຕ່ວຽງຈັນ. ອຸ້ຍ ມັນບໍ່ອາຍເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ
ໂນ ໂນ ໂນ.
ໄອ້ດີຕົດກັບມຶງ.
ດີ ດີສັວ. ຂຶ້ນຫຼັງເລີຍດີໄໝ? ພໍ່ ໜ່ວຍນີ້ແຊບກວ່າໜ່ວຍແບບນີ້ນະ ແຊບກວ່າໜ່ວຍເຫຼືອງອີກ.
ແມ່ນບໍ່?
ເມື່ອກີ້ແມ່ປອກໜ່ວຍແບບນີ້ແຫຼະ ແຊບໆ.
ລອງມັນກ່ອນ ເບິ່ງໜ່ວຍນີ້. ກິນກັບເຂົ້າໄດ້ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ໄດ້ແທ້ ແຮງແຊບ.
ເອົາໄປກິນກັບເຂົ້າໄດ້.
ໝາກມ່ວງວຽງຈັນທຸກຄົນ.
ໃຫຍ່ບໍ່ນັ້ນ ໃຫຍ່ບໍ່ນີ້.
ເຫຼືອສ່ຳນີ້.
ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ກໍຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ເນາະ. ໂອ້ ຄັນຄິດເປັນເງິນນີ້ກໍໂຫ ຫຼາຍເຕີບບໍ່ ໂລໜຶ່ງເທົ່າໃດເນາະ ຢູ່ນີ້ 10,000 ບໍ່?
10 ປາຍບໍ່?
10 ປາຍພັນບໍ່?
ຈັກເລີຍ ຄືບໍ່ໄດ້ຊື້.
ບໍ່ແມ່ນຕິ ຢູ່ອັນຕະຫຼາດລ້ອງຊານເຮົານີ້ນະ ໝາກມ່ວງໂລເທົ່າໃດ? ແຕ່ບໍ່ຫຼຸດ 10,000 ໄດ້ຂ້ອຍວ່າເນາະ ເພິ່ນຕິດປ້າຍໄວ້ເນາະ.
15 ຕອນນັ້ນນະ.
ຕອນນັ້ນ 15.
ເອີ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າດຽວນີ້ເທົ່າໃດ.
ໂອ້ ແຮງຂຶ້ນບໍ່ລະຕອນນີ້ເນາະ.
ໄວ້ຊື້ດົນລະ ຕະກີ້ຫັ້ນ 15.
ວ່າບາງເທື່ອຊ່ວງນີ້ມັນຈະຫຼາຍ ມັນກໍຊິລົງ. ແຕ່ສະເລ່ຍກໍບໍ່ຫຼຸດ 10,000 ດອກ.
ເພາະບໍ່ມີອັນປັ້ນນ້ຳປັ້ນເນາະ ເອົາມາປັ້ນກິນ ຄືຊິແຊບ.
ເອົາປັ້ນໝາກມ່ວງນີ້ຫວາ?
ໂດຍ ປັ້ນໝາກໄມ້ ຫຼືວ່າຊິຊື້ໂກໂກ້ ຊື້ຫຍັງນະ.
ຊ່ວງໜ້າກ່ອນລະ ມີເງິນກ່ອນເຮົາຄ່ອຍໄປຊື້.
ໂອ້ຍ ດາເອີຍ ດາ ນ້ອງຄັນຄາຍນະ ນ້ອງນອນຢູ່ນີ້ນະ.
ຈັກນ້ອງຈັກເອື້ອຍແຫຼະ.
ດຽວພໍແລ້ວຊິຊີມເບິ່ງທຸກຄົນ. ໜໍ່ເດີ.
ໜໍ່ອີ່ພໍ່ມາແຕ່ມື້ຄືນນີ້ ບໍ່ໄດ້ປອກ ຟ້າວ. ອຸ້ຍ ລອງປອກເບິ່ງເປັນກິນ.
ໂອ້ໂຫ
ດີຖືກເປົ່ານະເນາະ ເປົ່າຢູ່.
ປອກໜໍ່ແກງກິນກ່ອນ. ເອົາມາອີ່ພໍ່.
ນ້ອງດີ.
ອັນນີ້
ເອົາ ພໍ່ແຊບບໍ່ພໍ່? ນ້ອງຊິ
ແຊບ.
ຫວານເນາະ. ນຸ່ມໆ ໜຶບໆ ນັບໆ ແຊບບໍ່ດິ?
ແຊບ.
ແຊບຫຼາຍບໍ່?
ແຊບຫຼາຍ.
ກິນໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ໄໝ?
ໜຶ້ງເຂົ້າຮ້ອນໆ ໜຶ້ງເຂົ້າຮ້ອນໆແລ້ວກິນ.
ອະລ່ອຍ.
ເອີ ພໍ່ກໍເຮັດເຂົ້າໜຽວມະມ່ວງ.
ລູກປອກຕົວນ້ອຍໄວ້ຕົວໃຫຍ່ໄວ້ແມ່ປອກແມ່.
ແຊບ
ແຊບເນາະ. ໄປຊິນະ ຈົບຄລິບຊະ.
ຈົບຄລິບຊະລະ ຈົບຄລິບກ່ອນ.
ย้อนก็ได้
กินนำกันเด้อทุกคนเด้อ หลายเติบได้นี่
ม่วงฝากมาแต่เวียงจันทน์ ป้าฝากมาแต่เวียงจันทน์
กินนำกัน โอเคค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนน้องดรีมน้องด้า ก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดรีมน้องด้าแหน่เด้อ จบคลิปนี้น้องดรีมกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อู้ พอแล้ว
แซ่บ บ๊ายบาย